เคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลาคู่รักหย่าร้างกันเนี่ยทรัพย์สินที่เป็นมรดกตกทอดของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มันต้องถูกเอามาแบ่งครึ่งด้วยหรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกคดีจริงจากศาลฎีกาของไทยกันครับ เป็นเรื่องราวการหย่าร้างที่เดิมพันกันด้วยเงินหลายสิบล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งคดีนี้จะทำให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นมากครับว่า เส้นแบ่งระหว่างมรดกส่วนตัว กับทรัพย์สินที่หามาด้วยกันในทางกฎหมายเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่ เอาล่ะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆ ไล่เรียงเรื่องราวนี้ไปพร้อม ๆ กันนะครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการฟ้องหย่ามูลค่ามหาศาล ไปจนถึงจุดเปลี่ยนของคดีที่ไม่มีใครคาดคิด แล้วไปจบที่คำตัดสินของศาลซึ่งกลายเป็นบรรทัดฐานที่น่าสนใจมากๆครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อฝ่ายภรรยาตัดสินใจยื่นฟ้องสามีครับ แต่ว่ามันไม่ใช่แค่การฟ้องหย่าธรรมดาธรรมดานะครับ เพราะนี่คือการเปิดศึกเพื่อเรียกร้องส่วนแบ่งในทรัพย์สินของครอบครัวที่มีมูลค่าสูงมากเลยทีเดียว โอ้โห ดูตัวเลขนี้สิครับ ห้าสิบสาม ล้านกว่าบาท นี่คือจำนวนเงินที่ฝ่ายภรรยาฟ้องเรียกในตอนแรกเลยนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าตัวเลขขนาดนี้มันบอกเราได้เลยว่า นี่ไม่ใช่การหย่าร้างทั่วๆไป แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ทางกฎหมายที่ทั้งซับซ้อน และยาวนานอย่างที่เรากำลังจะได้เห็นกันนี้แหละครับ คือในคำฟ้องเนี่ยฝ่ายภรรยาเขาเรียกร้องแบบครอบคลุมทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่การขอหย่าแบ่งสินสมรสก้อนโต ขอค่าเลี้ยงชีพตัวเอง ขออำนาจปกครองลูกพร้อมค่าเลี้ยงดู ไปจนถึงขอคืนสินส่วนตัวของเธอ แถมยังขอส่วนแบ่งจากรายได้ค่าเช่าอสังหาริมทรัพย์อีกด้วย เรียกว่าเป็นการสู้เพื่อทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคู่ที่กำลังจะจบลงเลยครับ แต่แล้วเรื่องราวก็ไม่ได้ดำเนินเดินไปอย่างที่คาดไว้ครับ เพราะในระหว่างที่คดีกำลังอยู่ในชั้นศาลฎีกา ก็ดันมีเหตุการณ์น่าเศร้าเกิดขึ้น ซึ่งเหตุการณ์นี้เองที่เข้ามาพลิกโฉมหน้าของคดีนี้ไปอย่างสิ้นเชิงเลย ใช่ครับ น่าเศร้ามาก ฝ่ายภรรยาซึ่งเป็นโจทก์ในคดีนี้ ได้เสียชีวิตลงครับ เหตุการณ์นี้ทำให้คุณแม่ของเธอต้องเข้ามาเป็นผู้รับมรดกความ สานต่อการต่อสู้ทางกฎหมายแทนลูกสาวที่จากไป คำถามสำคัญที่ตามมาทันทีเลยก็คือ แล้วคดีหย่ามันจะเป็นยังไงต่อไปล่ะ ในเมื่อคนที่เป็นคนฟ้องหย่าไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้ว แล้วการต่อสู้ในศาลจะดำเนินต่อไปในทิศทางไหน ตามหลักกฎหมายแล้วเนี่ยข้อเรียกร้องบางอย่างที่เป็นสิทธิเฉพาะตัว มันก็จะจบลงไปพร้อมกับชีวิตของคนคนนั้นครับ อย่างเช่น เรื่องการหย่าร้าง ค่าเลี้ยงชีพ หรืออำนาจปกครองบุตร พวกนี้คือระงับไปเลย แต่ประเด็นสำคัญที่สุดคือเรื่องการแบ่งสินสมรส อันนี้แหละครับที่ยังไม่จบ การต่อสู้ในประเด็นนี้ยังคงดำเนินต่อไป โดยมีทายาทก็คือคุณแม่ของฝ่ายภรรยา เป็นคนรับช่วงสู้คดีต่อนั่นเอง ดังนั้นเมื่อคดีมันถูกบีบให้เหลือแค่ประเด็นการแบ่งทรัพย์สินเพียงอย่างเดียว หัวใจของการต่อสู้ทั้งหมดจึงพุ่งเป้าไปที่คำถามเดียวเลยครับ คือทรัพย์สินกองโตที่เห็นอยู่เนี่ย ตกลงแล้วชิ้นไหนคือสินสมรสที่ต้องแบ่ง และชิ้นไหนคือสินส่วนตัวที่ไม่ต้องแบ่ง เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ กฎหมายไทยเราจะแบ่งทรัพย์สินของสามีภรรยาเป็นสองก้อนใหญ่ๆ ก้อนแรกคือสินส่วนตัว อันนี้ก็คือสมบัติที่เรามีอยู่แล้วก่อนแต่งงาน หรืออาจจะได้มาทีหลังแต่เป็นการได้มาแบบเฉพาะตัวจริง ๆ อย่างการรับมรดก ส่วนก้อนที่สองคือสินสมรส ก็คือทุกอย่างที่หามาได้ร่วมกันหลังจากจดทะเบียนสมรสไปแล้ว ซึ่งในคดีนี้การแยกสองก้อนนี้ออกจากกันให้ได้ คือเรื่องชี้เป็นชี้ตายเลยล่ะครับ และเมื่อต้องแยกทรัพย์สินสองประเภทนี้ออกจากกันภารกิจของศาลในตอนนี้ก็เลยไม่ต่างอะไรกับการเป็นนักสืบสวนสอบสวนทางการเงินเลยครับ คือต้องย้อนรอยเส้นทางของเงินทุกบาททุกสตางค์เพื่อจะดูให้รู้แจ้งไปเลยว่าทรัพย์สินแต่ละชิ้นเนี่ยมันถูกซื้อมาด้วยเงินจากกระเป๋าไหนกันแน่ และตรงนี้แหละครับที่คำว่าภาระการพิสูจน์เข้ามามีบทบาทสำคัญมาก คือตามปกติแล้วเนี่ยกฎหมายจะสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า ทรัพย์สินอะไรก็ตามที่ได้มาระหว่างที่ยังเป็นสามีภรรยากันอยู่ ให้ถือว่าเป็นสินสมรสไปก่อน ดังนั้นถ้าฝ่ายสามีจะอ้างว่า เดี๋ยวก่อนของพวกนี้ผมซื้อด้วยเงินมรดกส่วนตัวของผมนะ ตัวฝ่ายสามีเองนั่นแหละครับที่มีหน้าที่ต้องไปหาหลักฐานมายืนยันให้ศาลเชื่อให้ได้ ซึ่งฝ่ายสามีก็เตรียมตัวมาดีมากครับ เขาแสดงให้ศาลเห็นเส้นทางทางเงินที่ชัดเจนสุดๆ เริ่มตั้งแต่การได้รับมรดกเป็นตึกแถวมาก่อนแต่งงาน พอแต่งงานไปแล้วก็ขายตึกแถวพวกนั้นไปได้เงินสดมาก้อนใหญ่ถึง สามสิบเจ็ด ล้านบาท แล้วก็แสดงให้เห็นอีกว่าเงินก้อนนี้แหละที่ถูกนำไปใช้โปะหนี้ค่าบ้าน แล้วก็เอาไปซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่อื่นๆ ตามมา จากหลักฐานเส้นทางการเงินที่ค่อนข้างชัดเจนศาลก็เลยไล่พิจารณาทรัพย์สินไปทีละอย่างเลยครับ เริ่มจากบ้านศาลก็เชื่อว่าเงินส่วนใหญ่ที่ใช้โปะหนี้มาจากเงินมรดก ส่วนที่ดินทองคำและรถเบนซ์ก็เชื่อว่าซื้อมาจากเงิน สามสิบเจ็ด ล้านก้อนเดียวกันนั่นแหละ แถมศาลยังดูไปถึงไลฟ์สไตล์การใช้จ่ายของครอบครัวที่ค่อนข้างสูงด้วย ซึ่งทำให้ดูแล้วไม่น่าจะเป็นไปได้เลยที่รายได้จากการทำงานปกติ จะพอซื้อของพวกนี้ได้ ส่วนประเด็นเรื่องรายได้จากค่าเช่าตึกแถวเนี่ย อันนี้ก็ชัดเจนเลยครับ ฝ่ายภรรยาใช้คำกล่าวอ้างลอยๆ ที่มาจากการคาดเดา แต่ฝ่ายสามีเนี่ยเขามีหลักฐานเป็นเอกสารครบเลยครับ ทั้งสัญญาเช่าที่ระบุตัวเลขชัดเจน มีใบเสร็จค่าใช้จ่ายต่างๆ ในครอบครัวมายืนยัน คือพอเทียบกันแล้ว หลักฐานของฝ่ายสามีมันมีน้ำหนักมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย และเมื่อพยานหลักฐานทุกอย่างถูกนำมาพิจารณาประกอบกัน โดยเฉพาะหลักฐานการแกะรอยเส้นทางการเงินที่หนักแน่นมาก ในที่สุดศาลฎีกาก็ได้มีคำพิพากษาชี้ขาดออกมาครับ ศาลได้วางหลักการสำคัญเอาไว้ชัดเจนมากเลยครับว่า ถึงแม้ทรัพย์สินชิ้นนั้นจะซื้อมาในระหว่างที่แต่งงานกันอยู่ แต่ถ้าเราสามารถพิสูจน์ที่มาของเงินที่ใช้ซื้อได้อย่างชัดเจนว่ามาจากสินส่วนตัว ทรัพย์สินชิ้นนั้นก็ต้องถือว่าเป็นสินส่วนตัวอยู่วันยังค่ำครับ ไม่ได้กลายร่างไปเป็นสินสมรสแต่อย่างไร และนี่คือบทสรุปสุดท้ายของคดีนี้ครับ จากที่ฝ่ายภรรยาเรียกร้องไว้ในตอนแรกกว่า ห้าสิบสาม ล้านบาท สุดท้ายแล้วกองมรดกของฝ่ายภรรยาได้รับส่วนแบ่งไปเพียง สี่แสนห้าหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองครับ ซึ่งเงินก้อนนี้ก็คือส่วนแบ่งครึ่งหนึ่งของเงินสินสมรสส่วนน้อยนิดที่เคยถูกเอาไปใช้ผ่อนบ้านในช่วงแรกๆเท่านั้นเอง บทเรียนที่สำคัญที่สุดที่เราได้จากคดีนี้เลยก็คือ ในการต่อสู้เรื่องทรัพย์สินเนี่ยหลักฐานที่เป็นรูปธรรม ชัดเจน ตรวจสอบได้ มันมีน้ำหนักมากกว่าคำกล่าวอ้างลอยๆ หรือการคาดเดาเสมอครับ การเก็บเอกสารทางการเงินทุกอย่างให้ดี คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดจริง ๆ สุดท้ายคดีนี้ก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ให้เราเหมือนกันนะครับว่า ในความสัมพันธ์ของชีวิตคู่เนี่ย เอาเข้าจริงแล้วเส้นแบ่งทางการเงิน ระหว่างคำว่าของฉันกับของเรา มันเคยมีอยู่จริงและชัดเจนตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่า บางทีคำตอบของเรื่องนี้มันอาจจะซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยครับ